Facebook มีปฏิทินให้เฮาเบิ่งแล้วพี่น้องบ่ต้องไปเลื่อนหาคลิปให้มันยากเลยเนาะจ้ะเนาะว่า เฮาต้องไปเบิ่งคลิปว่ามียอดวิวเท่าใดหรือต้องการเข้าไปเบิ่งคลิปเก่าของแต่ละมื้อนั้นว่าเฮาลงอีหยังไปแน่บ่ต้องไป เลื่อนหาให้มันยากต่อไปแล้วจ้ะ Facebook มีปฏิทินมาให้เราดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเมนูใหม่เลยจ้ะสดๆร้อนๆผู้ใดบ่ทันเห็นแน่อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า ตามนี้เนาะจ้ะเบิ่งข้างบนปฏิทิน Facebook นะจ๊ะ ถ้าเกิดเลือกวันที่ย้อนหลังกลับไป แล้วมันเห็นได้นิดเดียวให้ทุกคนกดทั้งหมดแล้วจะดูได้ทุกคลิปทุกไอ้โพสต์ที่เฮาลงไปในมื้อนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง อย่าลืมเข้าไปเบิ่งเด้อจ้า ผู้ใดบ่ทันเห็นแน่หรือว่าผู้ใดบ่ทันมีก็ให้ไปอัปเดต Facebook ใหม่เนาะจ้ะเนาะ เมนูใหม่ของ Facebook ปฏิทิน Facebook มาดูกันค่ะทุกคนกดเข้าไปที่ดูแดชบอร์ดนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ เลื่อนขึ้นไป ข้างล่างเนาะจ้ะปฏิทินเห็นบ่จ้ะปฏิทินเนาะจ้ะเนาะเลื่อนไปดูข้างหลังย้อนหลังได้เนาะจ้ะเนาะเลื่อนไปข้างหลังได้ถ้ามันเห็นบ่หมดเนาะจ้ะเห็นแค่สองคลิป ให้ทุกคนกด ดูทั้งหมดนะคะ กดไปที่ดูทั้งหมดแล้วก็จะเห็นทุกคลิปที่เฮาลงในมื้อนั้นเนาะจ้ะทุกคลิปที่เฮาลงในมื้อนั้น ถ้ากดไปข้างหน้ามันก็สิบ่เห็นเนาะจ้ะเฮาต้องกดไปข้างหลังเนาะจ้ะวันที่เฮาลงคลิปไปแล้วเนาะจ้ะลงคลิปไปแล้ว เราลงกี่คลิป มีอีหยังแน่เฮาสามารถกดดูได้